พี่น้องเดี๋ยวมาตามกันต่อนะคะ ก็เป็นของเซียนทองนะคะท่านผู้ชม ป้าดพี่น้องของเซียนทองเข้าทุกวันเลยแม่นะคะ สูตรคิดคำนวณของเซียนทองนี่ก็แน่นอนคือกันนะคะท่านผู้ชมเนี่ย ตัวเลขของเซียนทองนะคะท่านผู้ชม 49 เข้าตรงๆเลยนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะตัวเลขของเซียนทองนะคะ เพิ่นเขียนบอกสูตรให้นะคะ แอดก็เลยเอาตัวเลขมาลงมาฝากแฟนคลับนะคะ ของเซียนทองตั้งแต่ให้ตัวเลขมานะคะ 3-4 งวดแล้วยังบ่หลุดจักเทื่ออยู่นะคะ ให้มา 3-4 งวดแล้วนะคะ บ่หลุดจักงวดนะคะ แล้วก็เข้าตรงๆพร้อมนะคะ วิ่งรูดดีเข้าทุกวันนะคะ ผู้ใดเอาตัวเลขนะคะ ไปวิ่งรูดก็คือมั่นใจได้เลยนะคะ เพิ่นรับประกันตัวเลขของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมีความมั่นใจสูงว่าตัวเลขเพิ่นเข้าดีนะคะ ถึงเพิ่นบ่ได้ซื้อนะ บ่ได้เสี่ยงโชคลาภนะคะ เพิ่นก็ฝากไว้อยู่นะคะ ผู้ใดที่เอาตัวเลขโชคลาภไปนะคะ เพิ่นก็ฝากไว้นะคะท่านผู้ชม อันนี้เป็นบัญชีเก่าของแอด แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนบัญชีใหม่แล้ว เดี๋ยวแอดสิเอาตัวเลขให้เบิ่งใหม่เด้อพี่น้องเด้อนะคะ สำหรับของน้องสโน่ค่ะ ยังเข้าดีเหมือนเดิมนะคะ ก็ให้วิ่งรูด 7 กับ 5 นะคะ เข้ารูด 7 กับ 5 นะคะ แล้วก็ 79 เข้าตัวกลับนะคะ 79 นะคะ ก็เป็นมันออก 97 ของฮานอยพิเศษนะคะ เข้าตัวกลับนะคะ แล้วก็ 51 นะคะ ฮานอยพิเศษของน้องสโน่ปังๆเลยนะคะ ผู้ใดที่เสี่ยงโชคลาภฮานอยพิเศษนะคะ ดีใจด้วยนะคะ สำหรับฮานอยพิเศษ ใครเอาตัวเลขไปเสี่ยงโชคลาภก็อย่าลืมนะคะ ทำบุญกับน้องด้วยนะคะ พี่น้องคะนะคะ ตามเลขที่บัญชี เอาตัวเลขของไผไปก็คือเฮ็ดกับผู้นั้นนะคะ หรือว่าผู้ใดสิมีน้ำใจก็ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องนะคะ สำหรับอาจารย์ต้อยนะคะ พี่น้อง วันนี้ก็เข้าอีกแล้วนะคะ ใครวิ่ง 5 ก็รวยรวยปังๆนะคะ รวยอีกแล้วนะคะ อาจารย์จะเน้นเลขเด่นเลขวิ่งตัวเดียวเท่านั้นนะคะ เน้นสองน้อยนะคะ พี่น้องนะคะ เพิ่นเน้นสองน้อยเด้อค่ะนะคะ ของอาจารย์เขาวิ่ง 5 กะ แฟนคลับก็ส่งสลิปมาให้นะคะ อาจารย์เพิ่นบอกว่า ของอาจารย์นะคะ ของอาจารย์นะคะ กะทำบุญไปกับอาจารย์แล้วนะคะ สาธุ สาธุ สาธุนำเด้อค่ะนะคะ กับแฟนคลับแฟนช่องนะคะ อันนี้เป็นหวยรัฐบาลไทยของอาจารย์ต้อยนะคะท่านผู้ชม ในวันที่ 1 เนาะ ในวันที่ 1 นะคะ สิงหาคม พ.ศ. 2565 นะคะ บนล่างเนาะ เพิ่นให้เลข 9 ตัวเดียวนะคะ ของอาจารย์ต้อยนะคะ จับคู่ 39 93 49 94 นะคะ ตัวรองนะคะ ก็จะมี 09 90 91 19 ค่ะ พี่น้องค่ะ ฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ ค่ะพี่น้อง เนี่ยของพี่เอค่ะพี่น้อง ของพี่เอนะคะ เมื่อวานนี้ของพี่เอก็ยังปังเหมือนเดิมนะคะ พี่น้องคะ ของพี่เอเนี่ยเข้าตัววิ่งรูดนะคะ วิ่งรูดทั้ง 4 แล้วก็ 5 เลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ วิ่งรูดเด่น 4 รอง 5 เข้าทั้งตัวเด่นและตัวรองนะคะ 42 นะคะ 42 มีไผถืกแน่พี่น้อง เข้าตรงๆเลยนะคะ 42 นะคะท่านผู้ชม ใครเข้ามานะคะที่ เป็นสายบุญของพี่เอนะคะ ก็ตามเลขที่บัญชีที่แอดเคยลงให้นะคะ ใครไม่รู้ก็ทักมาได้เนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ฟ้าวนะคะ เดี๋ยวสิเปิดให้เบิ่งนะคะว่าวันที่ 26 นะคะ อ่ะวันที่ 26 นะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะ ตามต่อเลยนะ เป็นตัวเลขแนวทางของวันที่ 26 นะคะ 26 กรกฎาคม พศ 2565 นะคะ ใครเข้ามาติดตามแนวทางของแอดเจตังนะคะ วิ่งรูดก็เข้าทุกวันนะคะ ยังไม่เคยหลุดเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะว่าเราให้วิ่งรูดเด่น 8 รอง 5 นะคะ เด่น 8 รอง 5 จับคู่นะคะก็มี 81 84 85 45 นะคะ 51 52 59 และ 92 นะคะ ตัวกันก็จะมี 86 และ 57 86 และ 57 นะคะ 2 284 285 แล้วก็ 681 นะคะ พี่น้องคะ อันนี้เป็นแนวทางนะคะของแอดเจตังคนผู้ไทยชาแนลนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับใครเข้ามานะคะ ตัวเลขมีเขามีหลุดนะคะกับพิจารณากันได้นะคะท่านผู้ชม กะสายบุญนะคะสำหรับท่านใดที่ขอเลขที่บัญชีสายบุญก็ตามเลขที่บัญชีนี้เลยนะคะ อ่ะทางช่องของเฮากะขอให้พี่น้องสุขุสุขคนนะคะ เข้ามานะคะ โปรดใช้สติใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เอาต่อที่น้องสโนนะคะสำหรับตัวเลขของน้องสโนนะคะ วันที่ 26 นะคะ ให้ เด่น 2 รอง 4 เด่น 2 รอง 4 นะคะ 3 ตัว 729 825 841 349 นะคะ จับคู่มี 29 25 41 49 นะคะ 23 28 48 แล้วก็ 43 นะคะ ตัวกันคือ 24 และ 47 นะคะ ก็เป็นเบอร์โทรของแอดมินนะคะท่านผู้ชมแล้วก็สายบุญของแอดมินนะคะ ส่วนสายบุญของน้องสโนนะคะท่านผู้ชมก็ตามเลขที่บัญชีนี้นะคะ ก็ ดีใจกับน้องด้วยนะคะสำหรับใครที่ ทำบุญกับน้องมานะคะ แล้วก็ขอให้คนที่ทำบุญมีโชคมีลาภยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ สุขๆมันมาอีกด้วยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้นะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะสำหรับคู่เด่นน้องให้มา 29 25 41 49 และ 48 นะคะ ใครเข้ามาอย่าลืมแคปหน้าจอนะคะ แคปหน้าจอไว้ด้วยค่ะพี่น้องค่ะนะคะ แคปหน้าจอไว้นะคะ อ้าวต่อกันที่เซียนทองนะคะ ไม่เคยหลุดเลยตั้งแต่ให้ตัวเลขมายังไม่เคยหลุดเลย ใครเข้ามาติดตามตัวเลขของเซียนทองนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ แนวทางทุกวันรวยทุกวันเหมือนเดิมนะคะเซียนทองมั่นใจในตัวเลขมากนะคะบอกว่ายังไงให้ฝากแฟนคลับดูให้หน่อยนะคะแฟนคลับ ที่เข้ามาดูก็คือเป็น แนวทางใหม่นะคะแต่ว่าเข้าทุกวันยังไม่เคยหลุดเลยแล้วก็เข้าตัวเจาะด้วยนะคะท่านผู้ชมคะฝากไว้เป็นแนวทางนะคะตัวเลขถามว่าเยอะไหมก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะท่านผู้ชมให้มาทั้งหมดนะคะ ก็เด่น4รอง3เด่น4รอง3นะคะ จับคู่มี42 43 45 49นะคะ36 33 37และ39นะคะ ตัวกันคือ44และ98 3 4 2 0 4 5และ2 3 6โอ้ยวันนี้ลืมให้ตัวเน้นเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอาว่าเป็นหยังค่ะลืมให้ตัวเน้นพี่น้องพิจารณาได้เลยนะคะ บางเทื่อมันก็ฝ่าวเนาะพี่น้องเนาะ แอดก็เขียนฝ่าวนะคะเพิ่นส่งมาให้กะ บ่เห็นว่ามีตัวเน้นเลยบ่ได้ถามแต่ว่าตัวนี้คงถามบ่ทันเลยล่ะเพราะว่ามันบายแล้วก็เลยสิฝ่าวลงตัวเลข ให้แฟนคลับเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวยังไงก็ ดูก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ดูตัวเลขไว้ก่อนนะคะชอบตัวไหนก็ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวต่อไปที่ของพี่เอเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะสำหรับแนวทางของพี่เอนะคะพี่เอก็ไม่เคยหลุดนะคะไม่ค่อยหลุดน้อยนักที่จะหลุดของพี่เอก็เข้ามาตลอดนะคะฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะแฟนคลับบอกว่าคิดถึงพี่เอจังเลยเนาะยังไม่ได้คุยกับพี่เอเลยว่าสั่นแอดบ่มีเวลาคุยกับเพิ่นนะคะแบบว่าช่วงนี้ก็โทรหาพี่เออยู่แต่ว่าพี่เอก็คงสิบ่ค่อยว่างแอดเจตังก็ บ่ค่อยว่างก็เลยบ่ค่อยได้คุยกันนะคะช่วงนี้แอดก็มาดำไฮ่ดำนาเนาะพี่น้อง นะคะอยู่ทงไฮ่ทงนาค่ะ ก็เลยยากๆในจักหน่อยนะคะบางเทื่อเพิ่นโทรมาแอดก็บ่ได้รับสายสิแม่ค่ะพี่น้อง นะคะอันนี้เป็นแนวทางของพี่เอนะคะเป็น3ฮานอยนะคะก็วันที่26นะคะกรกฎาคมนะคะพ.ศ. 2565เนาะค่ะเนาะ ตัวเลขแนวทางได้มา65 67 62 61นะคะ75 71 72และ74วิ่งรูดเด่น6รอง7นะคะ วิ่งรูดเด่น6รอง7นะคะท่านผู้ชมค่ะ ผู้ใดเข้ามาฝากไว้เป็นแนวทางเนาะพี่น้องเนาะ ใครเข้ามาฝากไว้เป็นแนวทางด้วยนะคะ พี่น้องคะอาจารย์ต้อยนะคะสำหรับตัวเลขแนวทางของอาจารย์ต้อยนะคะอันนี้เขียนตามที่อาจารย์เพิ่นเขียนมาทุกอย่างเลยเด้นี่ นะคะอาจารย์ต้อยคนบ้าหวยนะคะอาจารย์ต้อยคนบ้าหวยรวยทุกวันนะคะ เด่นวิ่งบนนะคะ8ตัวเดียวเพิ่นว่า เด่นวิ่งบน8ตัวเดียวนะคะท่านผู้ชมเด่น คู่เด่นบนนะคะ58 83 85 86นะคะ คู่รองก็คือ28และ38นะคะ คู่รอง28และ38นะคะ วิ่งตัวเดียวก็รวยได้นะคะ เน้น2น้อยเท่านั้นนะคะ น้อยปกติและน้อย VIP เท่านั้นนะคะ ถ้าได้ปกติแล้วไม่ต้องตาม VIP อันนี้คือของอาจารย์ต่อยนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเน้นแค่2น้อยนะคะ ถ้าได้น้อยปกติแล้วน้อยอัน VIP บ่ต้องตามเด้อพี่น้อง เพิ่นว่าจังสันนะคะ หมายความว่าจังสันนะคะ เอาผู้ใดเข้ามาซอยเป็นกำลังแรงใจนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ พี่น้องคะ อันนี้คือเป็นตัวเลขของอาจารย์ต้อยนะคะ ค่ะ ใครเข้ามาก็แคปหน้าจอนะคะ อันนี้ของพี่เอเด้อพี่น้องเด้อ พี่เอเน้นตัวใดแอดก็บ่รู้คือกันนะคะ <laughs> เพราะแอดกระถามไปอยู่สงสัยพี่เอก็ลืมพี่เอก็คงสิฝ่าวคือกันกับเจ๊ตังนี่แหละพี่น้องค่ะ แต่ว่าก็มั่นใจในตัวเลขนะคะ พี่น้อง ทุกคนนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางวันนี้นะคะ มีแต่คนที่ปังๆชัวร์ๆทั้งนั้นนะคะส่วนมากนี่ตัวเลขจะเข้าทุกวันนะคะ เข้าสู้มืออีหลีค่ะพี่น้องผู้ใดเข้ามาคงสิบ่ผิดหวังนะคะ ของอาจารย์ต้อยก็เข้าทุกวันเหมือนเดิมนะคะ ยังปังเหมือนเดิมนะคะ ปังเหมือนเดิมพี่น้องค่ะ เอารวยๆเด้อค่ะรวยๆเด้อผู้ใดเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ ให้ดูอีกรอบหนึ่งเนาะ ดูอีกรอบหนึ่งดูอีกรอบหนึ่งแคปหน้าจอได้นะคะ แคปหน้าจอค่ะท่านผู้ชมใครเข้ามาแคปหน้าจอนะคะ อันนี้อ่ะให้ดูอีกรอบหนึ่ง
เสียงเลิกทำไปออกวัด
ดูอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องคะดูอีกรอบหนึ่งค่ะค่ะพี่น้องคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ทุกการติดตามรับชมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เนาะพี่น้อง <laughs> เมื่อนี้บ่เห็นหน้าแอดเจตังเห็นแต่ทงหน้าเด้อพี่น้องฝากให้กำลังแรงใจแน่ผู้ใดยังบ่ทันได้เบิ่งคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แน่เด้อค่ะใกล้สิแล้วแล้วพี่น้องดำหน้าใกล้สิแล้วแล้ว <laughs> นะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วเหลือนิดเดียวเหลือกาอยู่50มัดนะคะ พี่น้องค่ะนะคะผู้ใดอยากมาเล่นทงไห้ทงหน้าก็ทักทายว่าเด้อใครอยากมากินอันใครอยากมาดำหน้าซอยนะคะ <laughs> นะคะ พี่น้องอ่ะกะผู้ใดที่เข้าไปในกลุ่มอาจจะได้ตัวเลขก่อนหมู่นะคะ ผู้ใดอยากเข้าไปในกลุ่มกะทักทายแอดไลน์แอดมานะคะ ผู้ใดเข้าไปในกลุ่มแล้วนะคะ ผู้ใดยังบ่มีขุมทรัพย์เปิดขุมทรัพย์รับโชคกะทักมาเด้อพี่น้องเด้อนะคะ ไปเปิดขุมทรัพย์รับโชคนะคะ ในกลุ่มก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนะคะ หรือว่าใต้คลิปวิดีโอเด้อพี่น้องนะคะสำหรับคลิปนี้โชคๆมันมาสุขุสุขคนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ